เครื่องปั่นไฟเบนซิน Kaiser KTM หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ศูนย์ อี เครื่องยนต์เบนซิน สอง สูบ V-Twin เจ็ดร้อยสิบสาม ซีซี กำลังไฟสูงสุด สิบสาม กิโลวัตต์ แรงดันไฟฟ้า สองร้อยสามสิบ โวลต์ ชุดไดผลิตจากทองแดงแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้งานง่ายด้วยระบบสตาร์ทกุญแจ หน้าจอแสดงผลดิจิตอล มาพร้อมที่เสียบปลั๊กไฟสี่ช่อง พร้อมระบบตัดการทำงานในแต่ละช่องเมื่อใช้ไฟเกิน สะดวกต่อการใช้งานด้วยที่เปิดปิดการจ่ายน้ำมัน ถังน้ำมันเชื้อเพลิง สี่สิบ ลิตร มีระบบหยุดการทำงานเมื่อระดับน้ำมันต่ำพร้อมไฟเตือน มี เอ วี อาร์ ควบคุมการจ่ายไฟที่เสถียร เคลื่อนย้ายง่ายด้วยล้อขนาด สิบสอง นิ้ว ครอบคลุมทุกการใช้งานทั้งงานก่อสร้าง งานสวนงานฟาร์ม ชาร์จโดรน และสำรองใช้ในยามฉุกเฉิน สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง เมื่อไฟฟ้าดับด้วยระบบ เอ ที เอส พร้อมการรับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม